ตะวันออก
โอ้โห
คือเครื่องมือหมื่นปี
สดมันหอยนะฮะคนนี้
ครับ
อร่อยไม่อร่อยก็ลองถามใจเธอดูนะฮะ
ยังเดี๋ยวมือพี่ผมอ่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เชื่อพี่
ที่กินข้าวก็แบบนี้ฮะบรรยากาศแบบนี้ หาที่ไหนได้ครับก้อนที่นี่แหละนะฮะ
ตอนนี้ผมกินไปดูวิวไป
อันนี้ก็ไม่มีที่นั่งนะครับก็ต้องมาจับจองเก้าอี้มานั่งกินอย่างนี้เอาเอง
ร้อน
ปกติเขาไปลงกินข้างล่างนะฮะเนี่ยปกติกินข้างล่างเริ่มย่ายข้างล่าง
ผมกินพร้อมคุณเลยครับผมก็กินเหมือนกัน
<laughs> บรรยากาศ ดีมากนะครับ
แสงสุริยา
เดี๋ยว
นั่นไงแสงสุริยา
บรรยากาศก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากไอ้ วัดภูทับเบิกนะ วัดภูทับเบิกอยู่อีกภูเขาลูกนึงฝั่งโน้นนะฮะ เนี่ย แล้วก็ฝั่งเราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะ เนี่ยจะมีวิวฝั่งโน้นนะครับแต่เราไม่ได้ไปฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นแพงฮะไม่ได้ไป เราเลือกอยู่ตรงนี้ดีกว่า ไม่ไกล นะฮะ แต่ว่าได้วิวตอนเช้าๆมาเนี่ยอยากได้บรรยากาศแบบนี้ฮะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราคอยดูว่าเช้าๆตื่นมาสักประมาณสัก6 โมง 7 โมงเนี่ยอยากเห็นว่าบรรยากาศช่วงหมอกเช้าๆจะเป็นยังไง อยากเห็นภาพตอนนั้นนะฮะ
ตอนนี้เรามาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ห้องก็โอเคนะ
ได้เป็น
ได้อยู่ 1,800 บาทนะฮะ
รีสอร์ท
1,800 4 คนก็ ตกเดือนละ400 กว่าบาทเองนะฮะ
เราไปดูกัน
ก็ไม่แพงนะฮะ เตียงคู่
ว่า
ที่นี่ก็จะเป็นทริปครั้งที่2นะฮะที่มาที่นี่นะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มานอนนะ ไปนอนอีกจุดหนึ่งนู่นนะฮะ ไปนอนนู่นแถววัดผาซ่อนแก้วอยู่นู่นนะฮะ วันเนี้ยเรามาไปจริงเป็นจังคือต้องการพักผ่อนในภูทับเบิกเลยต้องการกินบรรยากาศตรงนั้นเลยนะฮะ ส่วนข้างหน้าก็เนี่ยจะมีเขาปลูกกระลำเนี่ยกระลำปลีกระลำดอกเนี่ยนะครับผม เขาปลูกได้สวยมากนะครับเนี่ย จากลักษณะถ้าบ้านเราเนี่ยต้องพรวนดินนะต้องพรวนดินให้ปุ๋ย พูนดินขึ้น อย่างเช่นอยู่ที่ อีสานบ้านเรานะแต่ที่นี่เขาปลูกทิ้งอย่างนี้เลยอ่ะเขาไม่แทบไม่ต้องดูแลเหมือนแบบไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะมันขึ้นเองเนี่ยมันขึ้นมาสวยมากแล้วก็พวกแมลงวัชพืชหรือว่าพวกแมลงพวกไอ้ ศัตรูพืชต่างๆไม่มีนะเนี่ยไม่มีแบบมาทำลายนี่เลยอ่ะ นะครับแปลกเพราะว่ามันน่าจะเป็นที่รับสูงว่ามันสูงแล้วทำให้พวกไอ้ศัตรูพืชนี้มันเข้าไม่ถึงอะไรประมาณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับที่นอนเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหนี่เป็นไงที่นอน ดีมากที่นอนนะฮะ ผากันนอนคนละมุมคนละมุมนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนนะฮะ จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีรถผ่านมาเรื่อยๆนะครับผม อรุณสวัสดิ์ครับผม เช้าๆช่วงวันตี 5ครับ ลุกมาดูบรรยากาศครับหมอก เห็นไหมครับผมข้างหน้า ข้างล่างโน้นจะเป็น หมู่บ้านนะครับ ข้างล่างนะที่มีทะเลหมอกเนี่ยปกคลุมกันอยู่นะ ที่ถ่ายเมื่อเห็นตอนบ่ายนะครับ ในประมาณตี 5แล้ว นะครับ เนี่ยบรรยากาศ เย็นแบบ บรรยากาศเย็นแบบ ก็คือ เหมือนติดแอร์นะฮะ หนาวมากนะครับ เนี่ย บรรยากาศ โอ้โหถ้ามีที่อยู่นี่น่าอยู่มากเลยนะ บอกเลยตรงนี้ สวยจริงสวยจริงนะครับ หลับดีมากครับผม โอ้จะมีคู่จะดีมากครับผม จะมีคู่มาสองคนเนี่ยจะดีมาก อบอุ่นความรักนะฮะ มี ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ห้องเดียวนะครับ ที่เช่ากันอยู่นะครับฝั่งนู้นไม่มี
คุณไม่ใช่ครับคุณกินข้าวครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ข้าวต้มครับเนื้อหม้อเบลอเลยครับกินคุณกินหมดไหม
มาเช้าก็นะฮะได้เจอกับข้าวเช้านะฮะนี่ข้าวต้มใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ไม่ได้ครับเขาเรียกข้าวเกรียบครับ
หน้าตา
คุณกินยังครับเนี่ยคุณเปิดหม้อหรือเปล่า
ไม่เข้า
นี่ครับผมกินนี่ครับ
คนกินนะ
ทิศตะวันออก
โอ้โห
คุณเชื่อหมื่นหมื่นปี
สดมันหอยนะฮะคนนี้
ผมสดหมดเลย
โอ้โหนี่อันนี้เพิ่แป๊บเดียวไม่ถึง2 วิครับหมดถ้วยแล้วเนี่ย นี่
ต้องคุ้ม ต้องคุ้มครับผมจ่ายไป450 บาทครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากินนะเรียกว่าสูตร
ข้าวต้ม
ให้เขาจะกินไหม
วิวแสนล้านกับข้าวต้ม
ไปเทพูด
15 บาท
เดี๋ยวครับ ตัวฟิวเท้า
อ่ะ เดี๋ยว ขอตัว อาหารเช้าก่อนนะครับ นี่ครับ
เขาอยากเปิดได้ไหม
อันนี้450 บาทนะครับผม กับอาหารเช้า สุดคลาสสิกนะฮะ
โอ้เสียบทุกคน
อากาศหนาว
เห็นความมุ่งมั่นตัวดีแบบเนาะ
อากาศหนาวอ่ะอาหารเช้าเข้ม
ค่าห้อง400เนี่ยซื้อเอาเป็นค่าข้าวต้มคนละ 50 บาท
นี่ครับ อร่อยไม่อร่อยก็ลองถามใจเธอดูนะฮะ
ยังเดี๋ยวมือวีผมอ่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เชื่อไม่ใช่
อืมก็ถือว่า
หาเขากินต่อกับภูเขาเนาะ
เอาเวลาครับ
ชมบรรยากาศหมอกทะเลครับทะเลหมอกนะฮะ ข้างล่าง จะเป็นหมู่บ้านนะข้างล่าง แต่ทะเลมา โปะบังทัศนวิสัยทำให้มองไม่เห็น บรรยากาศเช้าๆนี้โอ้โห บอกเลย ที่กินข้าวก็แบบนี้ฮะบรรยากาศแบบนี้ หาที่ไหนได้ครับก้อนที่นี่แหละนะฮะ
ตอนนี้ผมกินไปรีวิวไป
อันนี้ก็ไม่มีที่นั่งนะครับก็ต้องมาจับจองเก้าอี้มานั่งกินอย่างนี้เอาเอง
เออได้
ปกติเขาไปลงกินข้างล่างนะฮะปกติกินข้างล่างเริ่มย่ายข้างล่าง
ผมกินของกินเลยครับผมไม่กินเหมือนกัน
<laughs>
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเจอกัน EP ต่อไป นี่ครับ วิวทิวทัศน์ในหน่วยภูทับเบิกครับท่านผู้ชม เห็นวิวของผมเหมือนกันไหม นี่ครับทะเลหมอก โอ้โหความลึกลงไปน่าจะหลายร้อยพันเมตรนะฮะ เนี่ยลงไปข้างล่างเห็นไหมมองลงไปขึ้นไปเป็น เมฆ ลอยจากข้างล่างลงขึ้นไป บรรยากาศฟินจริงฮะ ออกจากห้องมาประมาณ7 โมงนะ7 โมงหน่อยๆนะออกมาเพื่อชมบรรยากาศแล้วจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ เนี่ยขนาดคนนี้ยังไม่หยุดจากการถ่ายรูปเลยนะ ฟินขนาดไหนคิดดู นะครับนี่ นะตรงนี้เลยนี่ นะครับ ของดีจริงฮะ อีกแล้วครับ โอ้โห สุดจริงสุดจริง วิว ยูฮู โอ้